สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้พบกับคุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชและดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ
ผลกระทบจากการจำหน่ายหนังสือพิมพ์ชาลีเอบโดนั้นรู้สึกว่ามีการขยายวงกว้างไปต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็สามารถที่จะมี ให้ดาวน์โหลดมีคนส่งมานะฮะเป็น Google Drive เรียบร้อยแล้วแน่เมื่อวานก็เห็นมีขายกันแล้วก็เพิ่มยอดจำหน่ายนะครับก็ถูกต้องไม่ถูกต้องก็ไม่รู้ละแต่ก็อธิบายให้ได้เห็นนะครับว่ากระแสของความต้องการมีอยู่เยอะมากนะครับเมื่อวานนี้โป๊ปพระสันตะปาปานะครับก็มีพระดำรัสในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับก็พูดในทำนองที่ว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันเรื่องของเสรีภาพนั้นจำเป็นจะต้องมีการใช้อย่างมีขอบเขตด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ ในขณะเดียวกันวันนี้ค่ะที่บ้านเราเรามีเรื่องที่จะมาเตือนภัยคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ แก๊งมิจฉาชีพที่มีการขโมยข้อมูลบัตรเครดิต แล้วก็ขโมยเงินในบัญชีของเราไป ตอนนี้กลับมาระบาดอีกแล้ว
Skimming อืม
เมื่อวานนี้เปิดเข้า Facebook คนรอบๆตัวของเราหลายคนเนี่ยโดนกันไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบัตรของคุณผู้ชมนะคะ มีถ้าไปกดที่ตู้ธนาคารตู้ไหนแล้วเขาอายัดบัตรเข้าไป อันนี้ให้เอะใจไว้ก่อนเลยค่ะว่าบัตรเนี่ยโดน skimming ข้อมูลไปแล้วให้ติดต่อแบงก์แล้วก็เช็คยอดเงินของตัวเองโดยด่วนเลยนะคะ
ครับแต่ว่าปัญหาก่อนที่จะโดนดูดไปเนี่ยนะครับมันมันหมดไปก่อนแล้วนะครับเอาไปดูห้าอันดับข่าวที่น่าสนใจในรอบวันกันครับ หลังจากที่มีการประกาศรางวัล ภาพยนตร์ในหลากหลายสาขาแล้วก็ในหลากหลายเวทีนะครับล่าสุดก็มาถึงความเคลื่อนไหวของเวทีที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือออสการ์ครับ ก็มีการประกาศรายชื่อที่เข้ารับการเสนอชื่อมาแล้วนะครับในการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด นะครับซึ่ง Budapest Hotel มีผู้เข้าชิงมากที่สุด เก้า สาขารวมไปถึง Birdman นะครับ ถือว่าเป็นตัวเต็งของออสการ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Birdman ภาพยนตร์แนว comedy ดราม่าเกี่ยวกับนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ ชีวิตต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่ที่เคยแสดงเอาไว้ตอนในวัยหนุ่มแล้วก็ต้องเผชิญกับความกดดันในการที่จะกู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับมาก็ถือได้ว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของไมเคิลคีตันผู้รับบทแสดงนำซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยคว้ารางวัลลูกโลกทองคำสาขาดาราแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์ตลกหรือว่าภาพยนตร์เพลง และตอนนี้ก็มีชื่อเข้าชิงออสการ์สาขาดารานำชายเช่นเดียวกันนะครับ โดย Birdman เข้าชิงทั้งหมด เก้า รางวัลรวมไปถึงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม ดารานำชายยอดเยี่ยม สมทบชายและหญิงยอดเยี่ยม รวมไปถึงบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมนะครับ ภาพยนตร์ตลกสืบสวน The Grand Budapest Hotel ก็มีการเข้าชิงเหมือนกัน เก้า รางวัลนะครับในสาขาเด่นๆ เช่น ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิม แล้วก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าภาพยนตร์สองเรื่องนี้ ใครจะได้รับรางวัลมากกว่ากันนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือ Boyhood หนังดราม่าต้นทุนต่ำนะครับ สร้างเพียง สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งใช้เวลาในการถ่ายทำนานถึง สิบสอง ปี เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งจาก หก ขวบถึง สิบแปด ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ว่าเป็นแนว coming of age หรือว่าเป็นการเฝ้าดูการเติบโตของตัวละครที่ดีที่สุด แล้วก็กวาดรางวัลนับไม่ถ้วนจากสถาบันภาพยนตร์ต่างๆมาแล้วคราวนี้ Boyhood เข้าชิงทั้งหมด หก สาขาครับ ทั้งภาพยนตร์ผู้กำกับ และก็ดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากการแสดงของแพทริเซียอาร์เคตในบทแม่ของตัวเอกนะครับ ส่วนรางวัลดารานำชายเป็นที่น่าจับตามองสำหรับดาราตลกนะครับสตีฟคาเรลที่พลิกโฉม แสดงบทดราม่าครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Foxcatcher จนติดโผเข้าชิงรางวัลร่วมกับไมเคิลคีตัน แบรดลีย์คูเปอร์ เอ็ดดี้เรดแมน และก็เบเนดิกคัมเบอร์แบชนะครับ รางวัลดารานำหญิงมีมาริยงโกดิยาร์ด เฟลิซิตี้โจน จูเลียนมัวร์ โรซามันไพริสวิเทอร์สปูนโอ้ดารารุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักนะฮะ ตามไม่ค่อยทัน
ค่ะ
ผมทันมากที่สุดทอมแฮงค์ครับ ส่วนการประกาศรางวัลออสการ์ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
โอ้โห
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ที่ Dolby Theater ฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ารางวัลที่มีการเข้าชิงในปีนี้มีหนังที่เกี่ยวข้องกับสีผิวเพียงแค่เรื่องเดียวก็คือเซลมาในขณะที่ ดาราผู้เข้าชิงส่วนใหญ่ก็เป็นพวกผิวขาวเท่านั้นนะครับ จนมีกระแสที่เรียกได้ว่า Oscar so white หรือว่าออสการ์โคตรจะขาวเลยนะครับ <laughs> ก็สะท้อนความคิดเห็นของชาวโซเชียลว่างานประกาศรางวัลนี้ขาดความหลากหลายจากเชื้อชาติครับ
ซึ่งนอกจากรางวัลออสการ์นี้แล้วนะคะ การประกาศผลรางวัลของ Golden Globe ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ภาพยนตร์เรื่อง Boyhood ก็ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่อง Birdman ก็ได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ เราก็ยังต้องดูกันนะคะว่าในปีนี้เขาของรางวัลเวทีออสการ์เขาจะกวาดไปได้กี่รางวัลค่ะ ในข่าวลำดับที่ สี่ เราจะมาดูความคืบหน้าในเรื่องของภาพยนตร์ The Interview ค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง The Interview เป็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเสียดสีผู้นำของเกาหลีเหนือค่ะ ซึ่งกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศเป็นอย่างมาก ทำให้มีความพยายามในการระงับการเผยแพร่ในประเทศต่างๆค่ะ ล่าสุดสถานทูตเกาหลีเหนือในเมียนมากดดันให้ทางการกวาดล้างซีดีภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องนี้ให้หมดไปจากท้องตลาดในนครย่างกุ้งค่ะ ทางการเมียนมาได้เริ่มกวาดล้างซีดีภาพยนตร์เถื่อนเรื่อง The Interview หลังจากที่ทางเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือเข้าพบทางการเมียนมาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการระงับการเผยแพร่ภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาต่อต้านผู้นำประเทศนั่นเอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเมียนมาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลในครั้งนี้ค่ะ เพียงแต่ระบุว่าการกวาดล้างภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์นี้เป็นไปตามมาตรการปกติเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าพบของทูตเกาหลีเหนือแต่อย่างใด ในขณะที่เจ้าของร้านขายภาพยนตร์แห่งหนึ่งในนครย่างกุ้งก็ได้ให้ข้อมูลค่ะว่า เคยมีเจ้าหน้าที่สถานทูตเกาหลีเหนือ มาถามหาภาพยนตร์เรื่อง The Interview ค่ะ เพื่อที่จะสำรวจว่ามีร้านไหนบ้างที่วางจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ก่อนที่จะนำเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับกุมค่ะ ซึ่งนอกจากความพยายามในการระงับการฉายในเมียนมาแล้ว นักวิเคราะห์หลายคนค่ะก็เชื่อว่าเหตุการณ์แฮ็กข้อมูลของบริษัท Sony Pictures ผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่อง The Interview ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามของเกาหลีเหนือในการระงับการเข้าฉายค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะได้ผลแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าบริษัท Sony ยกเลิกการฉายก่อนที่จะพิจารณาให้เข้าฉายได้ในโรงภาพยนตร์บางโรงภาพยนตร์ในสหรัฐเท่านั้นค่ะ ซึ่งในประเทศไทยเองนะคะ ก็อาจจะต้องหันกลับมามองในตลาดซีดีบ้านเราสีลมเป็นต้นนะคะ ว่าก็มีการวางจำหน่ายอยู่เช่นเดียวกันค่ะ
ครับก็แค่สองวันนะครับหลังจากที่มีการปล่อยผมก็ไปเดินก็ได้เห็นหน้าปกเรียบร้อยแล้วนะครับมาติดตามข่าวที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระสันตะปาปานะครับซึ่งก็ได้เสด็จเยือนในภูมิภาคเอเชียแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับได้เสด็จถึงที่ฟิลิปปินส์แล้วครับ ฟิลิปปินส์นั้นมีประชากรกว่าร้อยล้านคนนะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ ล้านคนนั้นเป็นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ถือได้ว่าเป็นประเทศลำดับสี่ที่มีผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดในโลกนะครับพระสันตะปาปาโป๊ปฟรานซิสเสด็จถึงฟิลิปปินส์ในช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นโดยได้รับการต้อนรับจากประธานาธิบดีเบนิโนอากิโนที่สามซึ่งมาพร้อมกับประชาชนชาวฟิลิปปินส์อย่างล้นหลามนะครับวันนี้โป๊ปฟรานซิสมีกำหนดประทานพรแก่ผู้ศรัทธาในมะนิลาก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะมีการเดินทางไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับความเสียหายจากพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนซึ่งครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่พัน คนซึ่งเพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว โป๊ปฟรานซิสกล่าวว่าระหว่างการเยือนในครั้งนี้พระองค์จะให้ความสำคัญกับการกำจัดความยากจนและสร้างความยุติธรรมในสังคมฟิลิปปินส์ครับพระองค์ยังให้ความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์กราดยิงในกรุงปารีสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าศาสนาไม่ควรถูกใช้เป็นข้ออ้างในการสังหารผู้อื่นแต่ขณะเดียวกันเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นก็ควรจะมีขีดจำกัดไม่ล่วงละเมิดศรัทธาของผู้อื่นครับ ระหว่างการเยือนเป็นเวลา สี่ วันทางการฟิลิปปินส์นั้นจัดเตรียมเจ้าหน้าที่อารักขาความปลอดภัยเกือบ สี่หมื่น นายเพราะอดีตนะครับเคยมีความพยายามในการลอบสังหารโป๊ประหว่างการเยือนฟิลิปปินส์มาแล้วถึงสองครั้งครั้งแรกในปี สอง พันห้าร้อยสิบสาม ระหว่างการเยือนของโป๊ปพอลที่ เจ็ด นะครับแล้วก็ครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ระหว่างโป๊ปจอห์นปอลที่สองที่เสด็จเยือนโดยโป๊ปฟรานซิสนั้นนับเป็นพระสันตะปาปาองค์ที่สี่ที่เสด็จเยือนฟิลิปปินส์ครับขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีการกวาดล้างนะครับนำเด็กเร่ร่อนที่อยู่ในตัวเมืองมะนิลานั้นไปขังอยู่ในพื้นที่จำกัดซึ่งจากรายงานมีการระบุนะครับว่าบางส่วนนั้นมีความเอ่อเป็นที่คุมขังเดียวกับนักโทษด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกนั้นตั้งข้อสังเกตแล้วก็ประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีความจงใจในการจัดฉากมากเกินไปครับ
ซึ่งการกระทำของรัฐบาลฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ค่ะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหลายๆแง่มุมว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเด็กจรจัดแล้วก็ละเมิดกฎหมายคุ้มครองเด็กด้วยค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้ามาติดตามข่าวในอันดับที่สองและหนึ่งกันค่ะ